สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่กันที่หาด pmy จังหวัดระยองนะฮะเป็นช่วงเวลาประมาณสองทุ่มนะฮะตอนนี้นะครับ ซึ่งเราก็ได้มาเดินที่หาดนะฮะก็ได้เจอสิ่งสิ่งนี้นะฮะที่หาดนะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดแรกกันเลยดีกว่านะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ มีหลายจุดเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเดิน พาชมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีอีกนะครับ นี่ครับ มีอีกไหม เรามาดูกันนะฮะ หลายจุดมากนะฮะ ที่หาด pmy นะครับอ๋อเจออีกแล้วที่หนึ่ง นี่นะครับ เป็นเข็มฉีดยานะครับเยอะมากนะฮะหลายจุดเลยทีเดียวนะครับ